เห็นเห็นพอเอกนอเห็นเนียนดีพอเอกนอเห็นเนียนดีเนาะไม่เห็นตัวมันเนียนบูบบเนาะเห็นตัวเนียนดีเห็นไม้ตัวเมียนละเนาะเห็นตัวเนียนดีนาทุกว่าจะรอเจอเจอสุดาจะรอด้วยตีบ่เนาะเจอสุดาด้วยเน่ยมีน้ำเนด้วยด่านี่ยกว่าเลยบ่เนาะมีน้ำยูอยย้อยจีดมีน้ำย้อยเจอสุดาด้วยดานจะรอชาลุ่ยด้วยดามีบ่เนาะ chờ nó tơ nè hẹn hẹn hên miền niên đi hỏi nó hẹn miền đi nó nè nè mẹ nè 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 mau nè mau nè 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 nó nè nó, nè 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 nó nè nè nó, nè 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 แจกรปางอแจกรปางอจเอแจกอนการเจการปางอเพียร์ปาโอรดิวเดีวเนาะเวชินเนสุวยสใสมาตัวบีโด้แจกรสัวละใครแจกนไหมเนาะแอลูมิโย่แจกรลบยอบีโด้ไม่รู้ยาแบ่เนอเพีย <desaf> า <ortun ates vivir> you know? ์ปลงอรเดิวเวชินเนสุวยแจกรลบยอบีอด้เวลุยาเนาะแจกรจเอเจกอนการเจการเนาะปางอนาูกูใช่ไหม แทนแทนแทนဆိုတာအစ so ားထိုးတာပေါ့เนาะတရားဝဝင်နေတရားဝထွက်တယ်ပေါ့เนาะဝင်နေတရားဝဖတ်တယ်ဆိုရင်တရားဝဝင်နေအဲ့လိုမျိုးแทนဆိုတာအစားထိုးတဲ့ပေါ့เนาะပိုင်းแทนနိုင်มั้ยဆိုရင်တော့အစားထိုးတွဲလို့ရမလားทําแทนได้มั้ยအစားထိုးလို့လို့ရမလားဆိုတာแทนဆိုတာကြတော့အစားထိုးပြရအောင်ပေါ့เนาะแทนဆိုရင်လည်းမာမရှာပြတဲ့အပေါ်ထောက်ပြရအောင်แทนทอเอนแทนอสาโททีทอเอนแทน sa thu ti nó no? thò e nó no, thèn sa thu ti nó nó cứ chờ đó ben ben pia ti tu mà chát ti pia chát ti bọn nó no? ben pia chát ti nó no? ben nó pia chát ti pia pia chát chát lịch thiên địa miêu nó no? bò e nó no, ben pia chát ti nó no? bò e nó no, ben pia ti tu mà chát no? ti bọn nó no, ben pia ti chát ti để bây giờ nó